เอ้ยตาอ้วน ตาอ้วนชนะเลยดีวะ
เป็นไม่ได้
โน่นี่เด้นี่นี่นั่งกินกูนี่นะ
โอ้แล้วได้กุ้งครับพี่น้อง
เมื่อคืนมันตกตัวได้3 โลอ่ะ
ใคร
เบนอ่ะ
อยู่ไหน
สะพานไอ้ อะไรวะ
ไฟทาสลา
เออ
เอามันโผล่แล้วเลย
เออมันนั่งมันตกข้าง
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้ครับพี่น้อง <laughs> มาล่องรอบใหม่นะครับ รอบที่บนูเฮ็ด เป็นหลัง ล่าสุดนะครับ บนล่นไฟนะครับ เป็นริ้วแบบ เบาๆ <laughs> นะครับริ้วน้อยๆบางๆนะครับ ขนาดก็คือจังบอกไปคลิปที่แล้วเนาะนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีที่เขาสิใส่นะครับ พี่น้องหูจักสนามบอนะครับสนามคืออย่างนะครับ คือเขาตัดใหม่มาก เสียนะครับว่าหนึ่ง สำหรับรอบปอนูนะปอนูใส่ประมาณ เกือบว่าเห็นป่ะนะครับ เลยมาหอดทางนี้ นะครับเกือบว่าเห็นป่ะ นะครับ วิธีที่เขาใส่สนามก็คือ พับเปลือกเขากักจังสี่เป็นป่ะครับ ตอนนี้ มุดครั้งแรกนะครับ เพราะว่าปอนูนี่เป็นรอบแม่น้ำนะครับเวลาเขาใส่ในแม่น้ำนะครับน้ำขึ้นน้ำลงมันรวดเร็วนะครับ การที่เขาใส่สนามเนี่ยนะครับมันก็ง่ายคือว่า มุดลงไปรอบแรกนะครับเขาเอาสนามไปปักลงขางกระบังจึ๊บนะครับ เสีย นะ มานี่ เขามีใหม่อันนึงคัดทั้งนี้นะครับ สิ นะพี่น้อง พอได้สีแล้วปุ๊บนะครับเวลาเขามุดลงไปนะครับ มุดเอารอบลงไปปุ๊บนะครับ มุดจื๊บลงไปเป็นว่า เข้าสอดตอนนี้เลยนะครับ พอเขาเอาหัวไปส้นกับบางปุ๊บเสียนะครับ อันนี้มันก็จะถึงน้ำดันออกมาต่ำรักอันนี้มันที่อยู่เสีย นะครับ เขาต้องปักไว้ก่อนก็ดีนะครับ บัดนี้พอมันโยนสิปุ๊บนะครับพอเสียบไปส้นกับบางปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ สนามนะครับเขากดลงสิ กดแท่งแล้วแท่งลงใส่ดี เสียนะครับ แต่มันสิหัด ลอบเขาอยู่อีกติ่งเลย พี่น้องนะเขาก็ขยับหา มุมที่เขา เสียนะครับ นี่คือวิธีการใส่สนามนะครับเขาบ่ต้อง ปักหลักไขว้กันนะสิ มันสิเฮ็ดยากถ้าน้ำมันท่วมหัวนะครับเพราะว่าเวลาเขาปักใหม่ โตเข้าถึกดันขึ้นนะครับมันสิลอยน้ำนะครับแต่เขาใส่สนามมันสิง่ายนะครับ แต่เวลาเขาลงไปยาม ตัวนี้เขาก็สามารถโค้งลงมา ปัก สีใดขึ้นกัน มันบ่ยาวพอนะอันนี้ โค้งมันปักจึ๊บนะครับมันสิล็อกหลอบอยู่เลย สนิทเลยจังซี่นะครับ ตอนนี้เวลาเขาลงไปยามนะครับ เขา โยฟังนี่ขึ้น นะครับโยสนามฟังนี่ขึ้น อึ๊บนะครับ เราว่า เอาลุ้นเลยก็ได้นะครับ มาโยฟังนี่ขึ้น นะครับแล้วเขาดึงรอบออกมาได้ เขาก็ขึ้นไปสิเลย นะ พี่น้องนะเบิ้งจังซี่นะครับ พอเขาลงมาปุ๊บเขาสอด รอบเขาไปส้นกระบังปุ๊บนะครับ สนามลงเลย ครับปักลงแน่นๆแล้วก็ข้างหลัง จังซี่นะครับแล้วปักลงแน่นๆชึบ รอบมันสิลงแน่นปุ๊บ บ่มีติ่ง ใส่แบบนี้นะครับ แน่น เดี๋ยวเราไปใส่กันก่อนครับว่า เรารู้ไหมของมนุ ถึงบ่นะครับ ไปลงไปปักสนามกันก่อน ครับพี่น้องครับสวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้า แบบเย็นๆจักหน่อยในมื้อนี้นะครับ เย็นๆนะครับตอนนี้ก็ น้ำก็ลดลงหลายนะครับ แต่ก็ลักบ่ทันโผล่ นะครับโอ้ลอบอยู่ขวดพุ่นนะครับสองหลัง อยู่นี่หลังหนึ่งนะครับแล้วก็มี ลอบประหลาดนะครับเอามาทดสอบเบิ่งว่ามันมีประหลาดมาหรือยังนะครับสองหลังอยู่นี่ ไปเฮาลงไปเบิ่งกันครับ อยู่โขกว่าถึกเลย จักโตนี่3-4โต อันนี้รอบหลังไม้นะครับ รอบหลังไม้ ของแท้ของแท้พี่น้อง นี่หลังที่ส่งให้พี่น้อง ชมนี่นะครับก็ถือประมาณนี้ น้ำลงนะครับ แล้วที่นี่หลังหนึ่งใส่ฟังทั้งข้างบนกระบัง ถ้าบนกระบังบ่ถึกนะครับ ผมไม่อย่างเลย รอบประหลาด มาอยู่นี่ละอ้อมแอมกันอยู่นี่ละ ใส่ละ บ่เห็น ขันใส่ถืออุ้มมันก็ได้นะครับมีตัวหนึ่ง ประหลาด เดี๋ยวน้ำลง จะหน่อยหากระเดือนมาใส่ประหลาด ได้แน่นอนนะครับ ปลากระทิงนะครับปลากระทิง มาเบิ่งพี่น้อง ปลากระทิงนะครับ เหยื่อ ใส่เดือน มา เอามายัดใส่กระป๋องนะครับใส่ไว้ในง่าหนา ครับ ตัวเดียว ตัวใหญ่อยู่นะคุณนะ พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ตัวใหญ่อยู่นะ แล้วขาบอยู่นะ <laughs> ถลาบนะครับ น้องหลอบหลังไหม เฮ้ย นะครับ มันสิหมานกว่าหมู่ สังเกตเบิ่งได้นะครับ ถ้ามันริ้วบางมันสิถือหลายกว่าเขา เห็นบ่ นะครับอันนี้ริ้วหนา มาเบิ่งว่าริ้วหนากับริ้วบางมันต่างกันบ่นะครับ <coughs> พี่น้องเบิ่งนะครับ ระหว่างริ้วหนากับริ้วบางนะครับ อันนี้ริ้วบางนะครับอันนี้ริ้วหนาที่เฮ็ดส่งให้พี่น้อง ร่มดำอย่างดีมือตึ๊บดำปึ๊ดนะครับ เห็นบ่ ตกปลากันประมาณนี้นะครับ ฮะ มาเบิ่งริ้วบางนะครับริ้วบาง กะ บ่ต่างปานใด บ่ต่างปานใดนะ กะถือแบบเดียวกันเลย ผมก็ว่ามันกะบ่ต่างมันก็อยู่ที่บ่อนใส่นะครับ ว่าเขาใส่หม่องจั่งใด ผมว่านะ อยู่ที่หม่องใส่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็สิมาวัดกันเลยมันก็วัดยากอยู่นะครับ มันอยู่ที่หม่องเฮาที่เฮาใส่นะครับว่ามัน ถึกจังหวะถึกช่องบ่นะ อันนี้เอาลงน้ำมือแรกเลยนะครับ รอบหลังนี้ลงน้ำมือแรกเลย เฮ็ดแล้วลงน้ำเลยนะครับ บ่ต้องรอนะครับบ่ต้องจุ่มน้ำบ่ต้องรอหยังเลย แน่นอนบ่เจ้าวะนะครับบ่มีค่าอยู่งานออกเลยเห็นบ่ เขางาคุ้มบัดนะครับ บ่ต้องนับดอกว่าจักโต <laughs> บ่ต้องแข่งนะครับ มันวัดยากอยู่ว่าแต่มันถือก็เอาแล้วนะครับ บ่พื้นว่าวัดกันเลยมันวัดยาก <coughs> ได้จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ตัว อันนี้ได้จักตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ซ้ำกันเลย วาย ระวังริ้วหนากับริ้วบางซ้ำกันนะครับ12ตัวซ้ำกัน แปลกบ่บัด แต่ว่าปกติแล้วริ้วบางมันสิถือหลายกว่า เด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดริ้วบางนะครับ แต่ว่าเฮ็ดยากกว่าตรงที่ว่า เวลาเราถักเวลาเราสาน มันสิอ่อนนะครับอ่อนแอแหล่ เฮ็ดยากบ่คือริ้วใหญ่นะริ้วใหญ่เฮ็ดง่ายกว่านะครับ เนี่ยริ้วใหญ่จังซี้ เฮ็ดง่ายแข็งแรงทนทานถือคือเก่า ถือแบบเก่า บ่หนีกันนะครับ12ตัวคือกัน <laughs> นั่นล่ะนะครับลองเบิ่งพี่น้อง ผมว่ามันบ่ต่าง พี่น้องเห็นว่าจังใดเอา อันหลังนี่อยู่ฝั่งนะครับบ่ต้องไป วัดกับมันดอกอันนี้ อยู่ในจุดที่ ปลาบ่ขึ้นมา หลังเนี่ย มันอยู่ฝั่ง จะได้ก็บ่ขึ้นมาหามันแน่นอน กรึบ น่ะเรียบร้อย โอ้มื้อนี้ด้อยกว่ามื้อวานหน่อยนึง มื้อนี้บ่ถึงมื้อวานเด้อพี่น้องเอ้ย หั่น นะครับพี่น้อง นี่ บ่ถึงมื้อวาน แต่ก็ยังคงได้กินนะครับพี่น้องคนอื่นเพิ่นบ่ค่อยได้นะเพิ่นเก็บของเลยนะครับ เตรียมแล้วนะครับแต่ว่าหนูยังเก็บบ่ได้ <laughs> ยังรอนะครับ ไปพี่น้องกลับบ้าน เอ้ยตาอ้วน ตาอ้วนชนะเลยดีวะ
เป็นไม่ได้
โน่นี่เด้นี่นี่นั่นกินกูนี่นะ
โอ้แล้วได้กุ้งครับพี่น้อง
เมื่อคืนมันตกปรากฏได้3 โลอ่ะ
ใคร
ไอ้เบนอ่ะ
อยู่ไหน
สะพานไอ้ อะไรวะ
ฝายทาสลา
เออ
เอามันโผล่แล้วเลย เออ
มันตก
มีกระปูด้วย
ปลา
ไว้หาย